ขอวีซ่าเชงเก้นอย่างไรให้แพงให้เปลืองเงินนะครับ คือการขอวีซ่าโดยไม่ได้เตรียมการเดินทางล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้น เรียกว่าไฟลนก้นแล้วค่อยไปขอวีซ่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ไอทีกับพี่อาร์ตนะครับสุนัท .com ช่องของกินบินช้อปนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวในการเดินทางไป europe แบบปุบปับไอ้ที่ปุบปับเนี่ยไม่ใช่บอกโหต้องบินด่วนมีใครเป็นอะไรเปล่า รู้แล้วแหละว่าเดือนกันยาเนี่ยจะต้องบิน แต่เออละเฮ้ยลอยชายไม่ได้คิดคือโง่ไง ไม่รู้ว่าช่วงสถานการณ์โควิดที่มันเริ่มเปิดประเทศแล้วก็หลายๆคนที่ตั๋วเครื่องบินที่เคยซื้อไว้ก่อนโควิดแล้วเลื่อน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 ตั๋วจนเลื่อนไม่ได้แล้วเนี่ยจำเป็นต้องบินทำให้สถานการณ์การขอวีซ่านะครับ europe โดยเฉพาะ europe นะครับที่เราจะคุยในคลิปนี้นะ มันย่ำแย่มากๆนะครับเฉพาะการเตรียมเอกสารการจองออนไลน์ไปต่อคิวก็เรียกว่าสำหรับผมนั้นเลยวันเดินทางไปแล้ว เลยต้องใช้วิธีเอาเงินเข้าฟาดทำอย่างไรมีอะไรบ้างที่จะต้องเรียนรู้นะครับค่อยๆมานั่งฟังไปด้วยกันแต่สำหรับคนใจร้อนแล้วคนที่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับกดเข้ามาเพราะว่าเฮ้ยฉันจะขอวีซ่า europe ฉันเคยไปฉันรู้ยังไงอ่ะถึงบอกว่าขอได้เร็วขอได้แพงแต่ได้เลยไม่ต้องต่อคิวเดินเข้าไปที่ vfs Global สำหรับทุกๆประเทศในกลุ่มเชงเก้นยกเว้นอิตาลีแล้วบอกเขาว่าไม่ได้จองคิวต้องการใช้บริการ premium lounge หัวละ สองพันสองร้อย บาทต่อคนยังไม่รวมค่าบริการ วี เอฟ เอส ในการทำเรื่องของวีซ่าอีกห้าร้อยบาทยังไม่รวมกับค่าขอวีซ่าอีก สองพัน กว่าบาทแล้วแต่ประเทศสำหรับผมนั้นตกสองคนกับภรรยารวมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะนี่คือวิธีการที่เร็วแล้วง่ายที่สุดด้วยการเอาเงินไปฟาดแล้วก็ในส่วนของประเทศอิตาลีนะครับเขาแยกออกมาเป็น vfs italy ชั้นเดียวกันฝั่งตรงข้ามไปอิตาลีนั้นเข้าต่างหากแยกออกไปครับผมไปขอวีซ่าที่อิตาลีใช้เวลาในการดำเนินการทั้งหมดตั้งแต่เดินเข้าประตูไปนั่งรอคิวเบาๆที่ Premium Lounge เบ็ดเสร็จสิบนาทีแล้วก็ตอนนี้ก็แค่เพียงแต่นั่งรอเล่มพาสปอร์ตกลับมาพร้อมกับวีซ่านี่คือวิธีการที่เร็วที่สุดที่ผมคิดได้แต่ต้องเอาเงินเข้าแลกเนื่องจากเราไม่ได้เตรียมตัวเองเราผิดเองพอรู้คำตอบแล้วก็ฝากกดไลค์กับ subscribe ก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนใครที่ต้องการรายละเอียดต่างๆนั้นมาเรามานั่งคุยกันพูดถึงวีซ่า europe นะครับขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด detail ต่างๆนานาเพราะผมว่าทุกคนคงรู้และก็มีคนเล่าให้ฟังเยอะมากอยู่แล้วแต่จะสรุปให้ฟังสั้นๆดังนี้นะครับคือหนึ่งวีซ่านั้นจะมีสองประเภท สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ย้ำว่านักท่องเที่ยวสำหรับคู่แต่งงานนักศึกษานั้นเราไม่ขอพูดถึง นักท่องเที่ยวนั้นจะมี สอง หมวด หนึ่ง คือวีซ่าของประเทศใดประเทศหนึ่ง สอง คือวีซ่าเชงเก้น ซึ่งวีซ่าประเทศเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครขอแล้วนะ มันจะโบราณไปแล้ว ดังนั้นเราจะมาคุยกันหลักๆที่เชงเก้น เชงเก้นจะมี สอง แบบนะครับ แบบ Single Entry กับ Multiple มี Re-entry ด้วย แต่ Re-entry เราข้ามไม่ต้องคุย เราเอา สอง ตัวหลัก Single ก็คือว่าเข้า หนึ่ง ครั้งออก หนึ่ง ครั้งแล้ววีซ่าคุณจบหมดเลยนะ สอง คือ Multiple เข้าออกกี่ครั้งก็ได้ในสหภาพ europe ซึ่งแน่นอนครับราคา Single กับ Multiple ก็ไม่เท่ากัน อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ทีนี้สิ่งที่ควรรู้ในการไปขอวีซ่านะครับ ระเบียบปฏิบัติก็คือควรจะไปขอวีซ่าประเทศแรกที่เครื่องบินคุณถึง หรือเรียกง่ายๆว่า ประเทศแรกที่คุณผ่านตม.เข้าไปอ่ะประเทศนั้นน่ะควรจะเป็นประเทศที่คุณขอวีซ่า แต่หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรขออีกที่หนึ่งเข้าอีกที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่าถือว่าเชงเก้นเหมือนกัน อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคุณสามารถนับได้ว่าประเทศที่คุณผ่านประเทศแรกนั้นในบางทริปคุณอาจจะแค่ผ่าน ผ่านแล้วไปต่ออีกเครื่องหนึ่งซึ่งเป็น domestic เช่นคุณไปลงที่มิวนิกแต่คุณต้องการจะต่อเครื่องนะครับไปที่ฟลอเรนซ์ทันทีโดยไม่ได้พักนอนที่มิวนิกอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าถามผมนะครับผมไม่กล้าตอบผมไม่กล้าฟันธงครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำแล้วไปถึงนู่นแล้วคุณไม่ได้เข้าประเทศแล้วคุณโดนตีกลับนั้นความเสียหายค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าเขาบอกมาว่าทำได้อันนี้ไม่ชัวร์ไม่การันตีเพราะทั้งนั้นนะครับอย่าลืมว่าขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตม.ประเทศที่คุณเข้าไปถึงด้วย ทิปส์อันดับแรกนะครับในการขอวีซ่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการจะเดินทางไป europe นะครับการขอวีซ่าจะต้องทำประกันการเดินทาง ซึ่งก็มีหลายเจ้าให้เลือกนะฮะผมก็ใช้ของเพื่อนของคุณโก้เป็นตัวแทนของ Allianz อยุธยาประกันภัยทิปอันดับแรกเนี่ยที่คุณควรรู้เลยถ้าเกิดคุณเป็นนักเดินทางบ่อย นะครับปีนึงเดินทางสองครั้งขึ้นไปสามครั้งขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพเป็นรายปี จะตัวท็อปตัวรองท็อปตัวสามตัวสี่ก็ได้แต่ให้ซื้อเป็นรายปี ผมซื้อตัวรองท็อปนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่า cover ในหมวดหมู่ที่คล้ายๆกันเพียงแต่วงเงินบางจุดนั้นอาจจะมากน้อยไม่เท่ากันนะครับผมเอาตัวรองท็อปทำประกันสุขภาพหนึ่งปีทำไมครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมขอวีซ่าเชงเก้นมาเนี่ย สี่ครั้งครั้งแรกผมซื้อประกันการเดินทางเนี่ยเท่าที่บินคือสิบห้าวัน ได้วีซ่าสิบห้าวันนะครับครั้งที่สอง สาม สี่นั้นผมซื้อประกันการเดินทางหนึ่งปีผมได้วีซ่าเชงเก้นสองปีแล้วพอคุณได้วีซ่าเชงเก้นสองปีครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งต่อๆไปคุณค่อนข้างการันตีว่าคุณได้วีซ่าเชงเก้นแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรผิดกฎหมายในสหภาพ europe และมี record นะนี่ย้ำไว้ก่อน ดังนั้นทิปอันดับแรกในการไปขอวีซ่าก็คือซื้อประกันสุขภาพซื้อใจป้ำครับซื้อรายปีไปเลยนะครับของผมจ่ายไป สี่พัน กว่าบาททั้งนี้การซื้อประกันการเดินทางหนึ่งปีไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้วีซ่า หนึ่งถึงสอง ปีนะฮะนี่เป็นแค่เพียงประสบการณ์ในบางครั้งมีหลายๆเคสหลายๆครั้งที่เพื่อนๆผมทำเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจกับสถานการณ์นะครับของแต่ละสถานทูตในแต่ละช่วงเวลา อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดปีหนึ่งคุณบินมากกว่าสองครั้งนั้นซื้อหนึ่งปีไว้ย่อมคุ้มค่าและสบายใจกว่า ทิปที่สองนะครับที่ควรรู้เลยตอนนี้เลยเนี่ย สิงหากันยา สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ผมไปขอวีซ่าพอดี คิวยาวมากๆนะครับเพราะว่าทุกๆประเทศนั้นไม่ได้ขอวีซ่าผ่านสถานทูตตัวเองอีกต่อไปตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดก็ไล่มาเนี่ยเขาใช้ outsource ครับเรียกว่า vfs global อยู่ชั้นสี่จามจุรีสแควร์ซึ่งเป็นศูนย์รับเรื่องการขอวีซ่าสหภาพ europe เกือบทุกประเทศใช้คำว่าเกือบเพราะว่าผมไม่ได้อ่านทั้งหมดว่ามันมีประเทศอะไรบ้างแต่ประเทศหลักๆที่เราชอบไปกันนั้นมีครบหมดนะครับ วี เอฟ เอส นั้นมีหน้าที่บริการในการตรวจเอกสารรับเอกสารแล้วนำส่งให้สถานทูตในแต่ละที่ที่คุณเขียนคำร้อง โดยขั้นตอนแรกเลยคือคุณเข้าไปที่หน้าสถานทูตของคุณที่คุณต้องการ กดเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าส่วนมากมักจะมีลิงก์ของ vfs global อยู่คลิกเข้าไปปุ๊บพัวเนี่ยมันจะแสดงหน้า vfs global ของประเทศที่คุณจะขอวีซ่าเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะกรอกแบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าหรือโหลดแบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าเป็นภาษานั้นๆในแบบฟอร์มของประเทศนั้นๆนะฮะซึ่งเราบอกว่าอย่างอิตาลีอย่างเงี้ยคุณกดเข้าไปเนี่ยคุณดาวน์โหลดแบบฟอร์มออกมาปริ้นแล้วก็เขียนด้วยมือ manual ของเยอรมันเนี่ยคุณพิมพ์ออนไลน์ครับแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ปริ้นออกมาเอารูปแปะแล้วก็ไปยื่นไม่ต้องกรอก ถึงได้บอกว่าคุณต้องใช้แบบฟอร์มจากประเทศที่คุณจะไปขอโดยเฉพาะภาษาจะเป็นภาษาของประเทศนั้นๆนะครับเพราะอย่าลืมครับ วี เอฟ เอส ไม่ได้ตรวจเอกสารคุณเอง ได้เป็นคน approve visa เขาจะต้องนำส่งไปยังสถานทูตดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะชินกับแบบฟอร์มของเขามากกว่า ทีนี้การยื่นวีซ่านะครับไม่ใช่เอะอะก็เดินเข้าไปได้โดยหลักการแล้วหน้าเว็บไซต์จะบอกให้คุณจองออนไลน์นะครับซึ่ง สิงหากันยานะครับสองเดือนที่ผ่านมาที่เห็นอยู่เนี่ย กดเข้าไปดูนะครับคุณกดเข้าไปเลยครับต้องรอคิวประมาณยี่สิบวันขึ้นไปเพราะว่าคิวแน่นมากๆแล้วเขาจำกัดคนเข้าไปยื่นคำร้อง ดังนั้นยี่สิบวันกว่าคุณจะได้คิว ทีนี้รู้อย่างนี้แล้วทำอย่างไรเพื่อความประหยัด plan ครับคุณจะบินเดือนธันวาวันนี้คุณควรจะไปขอวีซ่าแล้วเพราะว่าติ๊งต่างว่าคลิปออกสิ้นเดือนกันยาไม่รู้ออกเมื่อไหร่ออกตีถ้ากันยา คุณจองคิวคุณอาจจะได้สักประมาณตุลา หรือพฤศจิกาก็ไม่รู้เพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งปลายปีคนยิ่งบินเยอะรีบจองเสียตั้งแต่วันนี้นะครับ ทีนี้ทิปต่อมานะครับสำหรับคนที่จะไปอิตาลี บอกเลยว่าอิตาลีนั้นเขาแยกออกมาเรียบร้อยนะครับ ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แยกตัวออกมาเป็น VFS Italy ชั้น สี่ เนี่ย ฝั่งหนึ่งจะแบบครึ่งครึ่งชั้นเลยอะเป็น VFS Global เกือบทุกประเทศในเชงเก้น แต่ว่าถ้าเกิดคุณขึ้นลิฟต์มานะครับ เปิดประตูชั้นลิฟต์ชั้นสี่ปุ๊บ เจอศูนย์หนังสือจุฬาเลี้ยวขวาภาพเดินไปปุ๊บซ้ายมือเนี่ย จะเป็น VFS Italy ซึ่งรับทำวีซ่าอิตาลีเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย อิตาลีขอวีซ่าเร็วกว่าเพราะว่าคิวน้อยกว่า โดยเฉพาะอิตาลีนั้นตอนผมไปขอนั้นใช้สิทธิพิเศษ สอง อย่างนะครับ อันนี้เมาส์เลย อันดับแรกเนี่ยผมใช้ Citibank Ultima Citibank กับอิตาลีเขามีดีลพิเศษกัน คือคุณเป็นผู้ถือบัตร Citibank นั้น ถือว่าคุณมีการเงินที่มั่นคงนะครับ ไปขอวีซ่าอิตาลีไม่ต้องแสดงหลักฐานทางการเงินใดๆทั้งสิ้น ถือ credit card ไปพัวพนักงานก็จะไปซีร็อกซ์พัวเพื่อเอาเข้าไฟล์ ที่เหลือมีแค่ ใบสมัครที่ต้องโหลดเอาเป็นของอิตาลีนะเพราะเป็นภาษาอิตาลี ใบจองตั๋วเครื่องบิน ใบจองโรงแรม ประกันการเดินทางซึ่งผมขอไปหนึ่งปี แล้วก็ ครบแล้ว สี่ อย่างนี้แล้วจบเดินเข้าไปได้เลย และที่สำคัญนะครับ ใครที่จะไปอิตาลีบอกเลยว่าสบายมาก ๆ เพราะว่า VFS Global แล้วก็ VFS Italy นั้นก็จะมี Premium Lounge Premium Lounge นั้นมีค่าบริการเพิ่ม สองพันสองร้อย บาทต่อคนนะครับ ในเคสของผมผมทำที่อิตาลี ก็คือผมไม่นัดคิวเลยครับ เพราะว่ากดออนไลน์แล้วเนี่ยคิวมันแบบโอ้โห สิบวันน่ะ ไม่ไหวก็เดินเข้าไปเลยครับเพราะว่าพนักงานก็ถามเลยว่า คุณได้นัดคิวมาหรือไม่ ก็บอกอ๋อไม่ได้นัดคิวครับ ผมจะใช้ Premium Lounge เขาก็เชิญครับเข้า Premium Lounge ไปครับ ก็จะเป็นห้องสบายๆ มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีขนมนะครับ เป็น snack box จากหอเธอไลบรารีเลยนะเว้ย เข้าไปเนี่ยคือคุณไม่ต้องจองคิวคุณ walk in แล้วก็จ่าย สองพันสองร้อย เข้า Premium Lounge แล้วได้รับบริการจากพนักงานใน Premium Lounge ต่างหาก ผมใช้เวลาอยู่ใน Premium Lounge ประมาณสัก สิบ นาทีเสร็จนะฮะ เดินออกมาตัวเบาๆ กับค่าขอวีซ่าเชงเก้น สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ค่า Premium Lounge สองพันสองร้อย บาท ค่า service charge ของ VFS อีก ห้าร้อย บาทนะครับ ตกคนละ ห้าพันหกร้อยหกสิบ บาทนะครับ สะดวกสบายราบรื่น เพื่อนๆ คนไหนที่ไม่มี Citibank นะครับ ก็ ทำได้เหมือนกันคือ walk in เข้าไป แล้วก็แจ้งว่าจะใช้ Premium Lounge นะครับ จ่ายพร้อมกับค่าวีซ่าแล้วก็เตรียมเอกสารเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือ Statement หก เดือน หรือว่าหลักฐานทางการเงินในการเดินทาง ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปอิตาลี ถามว่าที่ VFS Global มี Premium Lounge ไหม มี แต่ว่าตรงนั้นรองรับคนที่มาขอวีซ่าเกือบทุกประเทศในเชงเก้น อาจจะนานกว่านี้อาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่ว่าสามารถ walk in ได้ไปวัดดวงเอานะครับ บอกว่าจะมาใช้ Premium Lounge แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดคุณวางแผนล่วงหน้านั้นคุณ save ไป สองพันสองร้อย บาท ผมกับภรรยา สองคน สี่พันสี่ร้อย ครึ่งหมื่นนะ กับการที่เดินทางโดยไม่ได้ plan ให้ปุบปับเฮ้ยจะไปแล้ว ขอเสร็จแล้วนะครับ ด้านล่างแนะนำนะครับ ร้านอาหารเกาหลีอร่อยมากๆ จำชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เดินไปทางที่จะไปสัญญาณซีฟู้ดนะครับ แต่ก่อนถึงสัญญาณซีฟู้ดเนี่ยทางขวามือเพื่อนๆ ไปลองทานกันได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการดำเนินการวางแผนในการขอวีซ่าเชงเก้น ไป europe หรือว่าจะแยกไปขอที่อิตาลีอันนี้ก็แล้วแต่ ทิปแรกเลยอย่าลืมครับวางแผนล่วงหน้าเยอะๆ ทิปที่สองก็คือซื้อประกันการเดินทางที่มันแพงหน่อยนะครับ คุ้มค่าช่วงนี้การเดินทางระหว่าง เอ่อหลังโควิดเนี่ยมันมีปัญหาเยอะกระเป๋าหายกระเป๋าตกค้างกระเป๋า delay โอ้โหคือซื้อประกันเดินทาง ย่อมคุ้มค่ามากกว่า โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณซื้อประกันเดินทางหนึ่งปีนั้น โอกาสที่คุณจะได้วีซ่าเชงเก้นเป็นปีย่อมมีมากกว่า สาม นั้นถ้าจำเป็นจริงก็ใช้บริการของ Premium Lounge ครับ อิตาลีแยกออกไปต่างหาก ส่วนที่เหลือในเชงเก้นก็อยู่ของ VFS Global ส่วนเพื่อนๆที่เตรียมการพร้อมจะบินแล้วนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนั้นแนะนำ playlist ในช่องของผมนะครับ ใน playlist กินบินช็อปที่มีรีวิวการขอ tax refund อิตาลีฝรั่งเศส
เขามักจะใช้คำว่า tax free หรือที่คนฝรั่งเศสเขาเรียกว่า detax แต่ไม่ใช่ค่ายมือถือนะจ๊ะ และการทำ tax free นี้นะครับจะทำผ่านตัวแทนนะหรือว่าเอเย่นโดยจะมียี่ห้อต่างๆ หลายยี่ห้อนะครับ ขึ้นอยู่กับร้านค้าว่าจะเลือกใช้ยี่ห้อใดนะครับ เช่น Global Blue Premier Tax Free Planet Tax Free นะครับ ซึ่งตรงนี้นะขึ้นอยู่กับทางร้านค้าว่าจะใช้บริการกับตัวแทนหรือเอเย่นเจ้าไหน
ไปพากินร้านอาหารในที่ต่างๆ ไปเที่ยวมิลานเอ่ยแล้วก็พาไปเที่ยวเอาท์เลทก็ลองไปดูก็ได้ครับเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมคลิปหน้าเราจะทำเรื่องรถ เราจะทำเรื่องเที่ยวจะทำเรื่องกินหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจติดตามกันไว้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บาย